สบายดีเนาะสวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับข่าวสาวลาวเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะ ข่าวก็สิมาตอบคอมเมนต์เนาะมีพี่คนหนึ่งเนาะที่ว่า คอมเมนต์เข้ามาถามข่าวเนาะว่าข่าวอ่าเฮ็ดงานอยู่บ่อนใดเออข่าวอยู่บ่อนใดเนาะของประเทศไทยเนาะมื้อนี้ข่าวก็สิมาตอบคอมเมนต์เพิ่นเนาะ มีพี่คนหนึ่งเนาะเพิ่นถามเข้ามาเนาะมื้อข่าวก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เพิ่นประมาณมื้อสองมื้อเองเนาะเพิ่นถามเข้ามาเนาะมื้อก่อนเนาะ เขาก็บ่ค่อยมีเวลาตอบเพิ่นเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อที่ว่าเขาบ่ได้ตอบเนาะมื้อนี้เนาะเขาก็สิมาตอบเนาะ ว่าเขาอ่ะอยู่บ่อนใดของประเทศไทยเนาะมาตอบให้พี่เพิ่นรู้เนาะ ก็ มาตอบทุกๆคนนำเนาะที่ว่าเขามาเบิ่งเขามารับชมเนาะคลิปเขาเนาะเขาก็สิมาบอกทุกคนไปนำเนาะไปนำกันเนาะว่าเขาเฮ็ดงานอยู่บ่อนใดเนาะ เขา อยู่บ่อนใดของประเทศไทยเนาะแล้วก็ทำงานอยู่ไสเนาะเขาก็สิมาบอกทุกคนเนาะเพื่อว่าทุกคนอยากรู้เนาะทุกคนเพื่อว่ามีทุกคนที่ว่า ข้องใจอิหยังเนาะอยากรู้เขาก็สิมาบอกกันในคลิปนี้เลยเนาะ ก็ก่อนสิไปฟังกันเนาะทุกคนก็ขอทุกคนเนาะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อทุกคนเด้อก็ไปฟังกันเลยเนาะ เนาะก็ เขาเนาะก็มาเฮ็ดงานอยู่ ประเทศไทยนี่เนาะก็ อยู่ที่สมุทรปราการบางพลีเนาะทุกคนเนาะ บางพลีใหญ่เด้อทุกคนเด้ออยู่สมุทรปราการบางพลีใหญ่เนาะ อ่าอยู่ซอยยิ่งเจริญสองเนาะทุกคนเนาะ เขาอ่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะไลประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ได้กลับบ้านเนาะ ก็บ่ได้กลับบ้าน ได้กลับบ้านอยู่ประมาณปีหนึ่งสองปีเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเป็นโควิดมาเนาะเขาก็บ่ได้กลับบ้านเลยเนาะเพราะช่วงนี้มันโควิดเนาะกลับบ้านบ่ทันได้เนาะกลับได้ แต่ก็ขึ้นมาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเขาก็เลยบ่กลับเขาก็เลยเฮ็ดงานต่อเนาะเฮ็ดงานอยู่ไทยต่อ ก็ เขาก็สิบอกทุกคนเลยเนาะว่า เขาเฮ็ดงานอ่าโรงงานเนาะทุกคนเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดงานบ้านเนาะทำงานโรงงานเนาะทุกคนเนาะ ก็เฮ็ดมาอยู่นี่สามสี่เออเฮ็ดมาอยู่นี่ก็เฮ็ดมาอยู่นี่สี่ห้าปีแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะทุกคนเพราะว่า อ่าทำงานโรงงานเนาะมันก็บ่ค่อย มีเวลาได้ออกไปหั้นไปนี่ดอกเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะเขาก็ได้มาบอกทุกคนเนาะอ่า ถ้ามื้อใดที่ว่าเขาบ่ได้เอาคลิปลงเนาะทุกคนก็แสดงว่าเขา ทำงานเนาะเขาก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะเอาคลิปลงเนาะแบบเขาทำงานมาเหนื่อยเลิกงานมาเหนื่อยซี้เนาะเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ทุกคนก็คือสิบ่ลืมกันแน่เนาะ <laughs> คือสิคิดฮอดกันอยู่เนาะทุกคนเนาะจั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อทุกคนเด้อติดตามกันไปโดนๆเนาะทุกคนเนาะ <coughs> อันนี้ก็มื้อนี้ก็เสียงอยากแหบๆแหน่เนาะทุกคน บ่ได้เจ็บคอเนาะแต่ว่าเสียงออกแหบๆแหน่ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยขาวก็เลยมาบอกทุกคนเนาะ ให้รู้แล้วว่าขาวอยู่บ่อนใดของไทยเนาะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามเข้ามาเนาะ ขาวก็เลยมาตอบเพิ่นเนาะ ในมื้อนี้เนาะ หลายๆมื้อขาวก็ บ่ค่อยได้อัปคลิปลงเนาะทุกคนเพราะว่าขาวก็บ่ค่อยมีเวลา ก็ มื้อสองมื้อก็จั่งได้ลงเทื่อหนึ่งเนาะมื้อนี้ขาวก็เลยมาบอกทุกคนเนาะว่า ขาวไอ้ เฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการบางพลีเด้อทุกคนเนาะอยู่อ่า บางพลีใหญ่เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ขาวก็สิมาบอกส่ำนี้เด้อทุกคนเนาะก็อย่าลืมเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ขาวในคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อขาวก็สิไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนบ๊ายบาย